ส่วนวันพรุ่งนี้เรามีนัดกันต้องบอกว่า special พิเศษจริงๆค่ะ
ครับ
ข่าวเที่ยง เอ็น บี ที News นะคะ เราสองคน พี่ป๋องพี่เชอรี่และมีน้องอ๋อยด้วยเนี่ยนะคะ
อ่ะ
เดี๋ยวจะมาต้อนรับแล้วก็มาสัมภาษณ์พิเศษกันสำหรับน้องวิวกุลวุฒิวิทิตศานต์เนี่ยรวมทั้งมีน้องเมย์รัชนกด้วยนะคะ นักกีฬาแบดมินตันทีมชาติไทยรวมถึงแม่ปุกแห่งโรงเรียนแบดมินตันบ้านทองหยอดด้วย เดี๋ยวจะมาออกรายการข่าวเที่ยง เอ็น บี ที News ของเรา คือสัมภาษณ์กันยาวๆเลยประมาณ
ครับ
ยี่สิบ นาทีด้วยกัน
อ่าเที่ยงตรงเปิด
ใช่ค่ะ
เอ็นบี ที ทู เอช ดี ของเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราจะมีโอกาสต้อนรับน้องวิว
ค่ะ
น้องเมย์แล้วก็แม่ปุกจากบ้านทองหยอดเนี่ยนะครับจะมาคุยมาดูซิว่าเอ๊ะแผนการต่อไปจะยังไงจะแข่งขันรายการไหนต่อและวางแผนยังไงกันบ้าง
ใช่ ค่ะ เห็นน้องวิวให้สัมภาษณ์ไง คือนักข่าวไปถามอยู่เหมือนกันนะ
ครับ
บอกว่า เอ๊ะ เดินทางกลับมาแล้วอยากจะทำอะไร เขาบอกว่าอันดับแรกเลยพักผ่อน
อืม
อันดับที่สองเนี่ยกินชาบูแล้วก็แซลมอน อันนี้เป็นของโปรด ก็เลยอยากจะถามอยู่เหมือนกัน เอ๊ะ ตอนนี้ได้กินหรือยังชาบูกับแซลมอนเนี่ย
เอ๊ะน่าจะเยอะเลยนะผมว่า
นะคะ ใช่ค่ะ แล้วก็อยากจะไปสัมผัสแล้วก็ให้กำลังใจกับน้องเมย์รัชนกด้วยนะคะ
ติดตามได้นะครับวันพรุ่งนี้เที่ยงตรงที่ เอ็น บี ที ทู เอช ดี ของเรานะครับ
ค่ะ